โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยวันนี้ก็มาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ อี คี นะครับ จากที่ผมทำคลิปไปแม่งมันว่ะ และแล้วผมลองเล่นนอกรอบดูมันดี เทียบผมว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวรอสองเอ็กมัน stream ตอนนี้ก็เริ่มมีคนแล้วนะครับ
อืม
ไม่
จากที่ผมทำคลิปไป
เขาเล่นเขาบอกว่าแม่เป็นเล่น
นี่นะครับ นี่ผมได้ปืนนั้น เอ สาม มา
อืม
ผมไปยิงแตกมา
แม่ไม่รู้
ไม่คนเซิร์ฟนี้แม่งรวยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองรีวิวอันนั้นก่อนแล้วกันไอเซ็ตเก้าสิบวันครับเติมมาก็ได้
เอบวกสองแตกเลย จะเล่นอะไรวะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้เติมสมัครใหม่ก็ได้หนึ่งเซตนะครับ
พี่โกอะไรล่ะแม่
ลืมบอกไป เพราะว่านี้คือช่วงทดลองเล่น
แม่ไม่ได้ระดับมือเกมบอซีซะหน่อย
ผมลืมบอก มา
เดี๋ยวไปนะ
เดี๋ยวพวกแม่งเจอกูอะ
คือมึงบ่นแม่เลยเหรอโอ้โหมันเชื่อกันไปละ ไปเรียกแม่มาคุยกับกูดิบอกว่าอยากขายรหัสบอลฟรีให้
ทำไมปากดีกันจังวะ
แม่ไม่เล่นวอซีโอ้โห
เยสเยสเยสปืนนี้มาว่ะมึงแตกนะกูพูดเลย
เอบวกสามแพ้สองเก้าสิบเฮ้ยมันมามันมา
ไอ้เหี้ยมันเสิร์ฟกูอะ
แม่ยังปั๊มยาไม่เป็นเลยเกมเนี้ย
กูเห็นกูเห็นแม่งยีออกออกอยู่นอกเซฟอะ
โอ้จบแล้วอยากรู้ว่าตอนแม่เล่นแม่เล่นยังไง
แม่ออกไปยืนหน้าเซฟอะกู
กูจูโค
แม่
เห็นเลย
แม่เราบอกว่า
คนเติมนี้มันยิงกูไม่ตาย
มีคนมา
ไอ้แม่แม่ไปกระโดดหน้าเซฟใช่ไหม
จริงๆนะบอกเลย กูจูได้ทั้งวันอะ
อืม
ใช่
ไอ้เหี้ยมันปากดี
แม่มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอา เอสามมา
ใช่เหรอ สวยเพื่อน โอ้มันมัน มันลุมอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ได้ เล่น เอ สาม กันหรอ
ใช่
ได้ กูบอกเลยไม่ตายดีไอ้พวกเด็กเหี้ย
คุณมันนางเอก ผมประตัวร้ายตอนจบผมก็รู้ผมก็ต้องตาย
เดี๋ยวรู้เรื่องกูบอกเลยเหี้ย
เอ๊ะเอบวกสองให้ผมยืมปะ
ไอ้ตี้กูมาวะ
ทำเหมือนกูมีหน่อยเถอะ
เออพี่ต้องให้ผม
แม่งตบหรอได้เล่นดิ
กูไม่มี
เดี๋ยวนะอย่าให้ตัวแข่งกูมานะ
มี
กูแตกไปแล้วไม่เห็นเหรอ
โอ้เกินเกินเกินแค่น้องยังไม่ให้
อย่าให้ตัวแข่งกูมาเดี๋ยวพวกมึงรู้เรื่อง
โอเคก็ไม่ได้กันอะไรเลยเออมันน้องเธอเธอมันน้องเธอ
เดี๋ยวก่อน
โคตรจะ
ก็ไม่มา สวยเพื่อนมึงแตกกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงดูนะ กูเอาแบบรอให้ร้องเลยสัตว์ เก่งนักเหรอ ฮัลโหลอ่าเอามาอันนี้มาเอาเซนนี้ผมให้ผมให้
อะ เอสองแต่
ไม่มีว่ะ เอาใส่อันนี้ฮัลโหลนายนายใส่อันนี้ นายใส่หัวตัวนี้
เขาไม่ได้คุยกับมึง
ใส่หัวตัวนี้ มีปะใส่ไปใส่ไปไม่ต้องให้ผม
กูไม่ได้ปืนอ่ะเพื่อน
เก็บไป เก็บ
แม่ทำเอสองแตกเลยอะเออเอาปืน
เออ เอาไม่เอาหรอใส่อันนี้ดีกว่านะ
เนี่ยกูไม่อยู่แค่นั้น อ่ะกูไม่อยู่แค่นั้น
เออเอามาเหอะเอาเอาปืนมาอย่างเดียว
มีไหม
ใหญ่แหละ
บอกเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวดูนะ
เออเจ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 อ
เดี๋ยวแบบมึงร้องไอ้เหี้ย
โชว์ เดินมาแล้วก็เจอ
ยึดแม่ <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องอะไรพวกเหี้ยละ
เอบวกกับห้าสิบแล้ว
เก่งนักก่อได้เล่น
เฮ้ยมันแตกมันแตก
สวยเออเอาเซนมันนี้ไม่ช่วยหน่อย
ไอ้บวกแตก
เอบวกไง
เวลสาม
ตีแค่สองคนพอนะเดี๋ยวผมพาอิ่ม
ไหนแตกเหรอ
เออมันแตกมันแตกแล้วพูดเล่นนะไอ้เหี้ย <laughs> ผมมาตีกันสามคนเลยว่ะ
ผมอาจจะไม่พูดหน่อยนะรำคาญ พี่เกียจต่อเราต่อเถียงกับพวกเด็กเหี้ย
กูมีแผนแล้วเว้ย ดิสออกเกมเหอะไอ้เหี้ย <laughs> มึงมันไม่ได้ตีสามคน มีคนตีสองคนเลยคนนึงอยู่คนเดียว เพื่อนตามมาดิ
จุกได้จุก จุกได้จุกไว้ก่อน
อยากกินจุ๊บเป้าจุ๊บว่ะ
จุ๊บปะจุ๊บก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนอย่าขึ้นมาเพื่อนอย่าขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็น
กูจะแตกกูโดนเอสามบวก
น้ำส้มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เพื่อนถ้ามึงแตกกูไม่รู้รอนะ
เออแตกก็แตกไปดิ
ข่วยเถอะ
ไม่กลัว
นึกว่า
ไม่เห็น
แม่
จะแน่เฮียเรียกเพื่อนหมาเป็นหมาเลย มามาขึ้นมาขึ้นมาเลยไปมาแตงหนึ่งแล้วแตงหนึ่งแล้วเอาดิ เอาดิขึ้นมาช่วยผมดิ
เอสองแตกในเวน
มันตีกันสามคน
น็อก
สองเออมันตีกันเยอะจังวะ
โคตรเกรียน
เออ
ที่เรามาตีกันดิ เออสามสาม
ผมนี่ตีกันแค่สองคนเอง
ได้สามสามดิ
ผมก็มีแค่สอง
เอ้ยเราเรามารวมตีกันไหม
ถอยมาถอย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 เชื่อผมเชื่อผมถอยถอยถอย
โอ้เซ็ตไปหมดแล้ว
<laughs> เช่นกัน
ไอ้ปืน เอสองมาก็บอกนะ
เฮ้ยมันตีกันเยอะเกิน
ฮัลโหลเพื่อนมี เอ สาม ไหมต้องเล่น เอ สาม ช่วยหน่อยอ่ะ
ใคร
ใครจะตีมั่ง อย่าคน
ผมผมมีตี้เลย
แล้วแต่
ถ้าตีเพื่อนผมว่าผมว่าเขาตีด้วย
เออมาเดี๋ยวมามา
อ่ากำลังออกอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่ยศผมเยอะสุดเลยใช่ไหมเนี่ยในเนี้ยหรือว่ามีคนเยอะยศกว่าผมอีก
ผมไม่รู้อ่ะ
ไอ้เชี่ยหนุกดูนะหนุกไหมผมว่านัวเนียเลยนะ
ผมอายุเยอะ
ผม
เดี๋ยว
สุดแล้ว
ผมผมไม่ผมไม่สนยศเยอะครับผมสนแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสอง เอ็กซ์ มาก่อนวันที่สิบสองนะ ที่สอง เอ็กซ์ เตรียมรอล่าผมได้เลย
การยิงครับผม
ผมผมอายุแปดสิบ
<laughs> ไม่ผมอะต้องเตรียมล่าพี่ได้เลยพี่รับมือไว้ดีๆนะ
ผมอายุเก้าร้อยครับ
แปดล้าน
ผมบอกก่อน ผมอะ
เฮ้ยเหี้ยแก่กว่าแม่ง
โคตรกาก
<laughs> แม่ผมอายุแปดร้อยล้าน
แต่พี่สอง เอ็กซ์นี่เป็นไอดอลผมเลยนะ
มาตีผมมาด้วยครับอย่าอย่าลืมตีผมว่าอย่าลืมตีเพื่อนผมด้วย ไอ้เพื่อนกดมากระพริบดิ
รอตีเขาเลยตีเขาไปตีเขาไป
Love is me
ตีเขา เลขหนึ่งกับเลขเลขสามเลขหนึ่งกับเลขสาม ตีเลขหนึ่งกับเลขสามไปตียัง
ทำไมกดรัวจัง
รับตีดิเอาตียังน่ะ
ไม่เห็นตีเลย
ยังไม่ตีเลย อ้าวมันจะออกตีทำไมวะเนี่ย
ไม่เห็นตีเลยอะ
มึงออกตียังอ่ะ
ผมออกแล้ว
ออกแล้ว
ตีเลขหนึ่งกับเลขสามไปเพื่อน
ออกนะ เขาไม่ออกเขาเขาไม่อยากตีพวกผมบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปตีเองก็ได้ เดี๋ยวผมตีไปเพื่อน
ใจจ้า เฮ้ย
หนึ่ง
โอ้แล้ว
มันไปอยู่กับทีมนู้นอ่ะ
หนึ่งก็ได้ทุกตัวแหละนะบอกก่อน
อันมันหนึ่งกับผมเนี่ยมา <laughs>
เนี่ยแม่เอ้ยเพื่อนกูเสือปืน เอ สองกูไปแตกอีกเหี้ยแล้วกู
กู
ก็ดูดิ
ไม่มีปืนเล่นเลย
กูกำลังกันนั่น
ใส่หัวตัว เอ หนึ่งอ่ะบ้าไปหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยดูมึงเล่นนี้แล้วกูไม่มีปืนเล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นหัวเตียงนะผมเป็นหัวเตียงครับเดี๋ยวผมเป็นหัวเตียง
อ่าให้เปิดให้เปิด เอ หนึ่งออกไปเล่นเอาไหม
เออกูยังมีอยู่ เอ หนึ่งกูไม่ต้องการหรอก
<laughs>
เอ หนึ่งกูมีเยอะแล้วสัตว์
เอเลนดอร์
เอ้ยอย่าช่วยอย่าดองกล่องเปล่าดองกล่องเปล่า อย่าตั้งหลักใหม่เอากล่องมา
ถืออะไร ฟักอะไร เพื่อนรับตีแล้ว
ไปไป
รับรับรับ
หลายงานเท่ากัน
แพ้อยู่แล้วแหละ
ติ
แพ้อยู่แล้วพวกพี่เขาคนนั้นก็คมแต่เราสู้กันไม่ไหวเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็รู้ว่าผมอะเป็นใคร
บอกบอกให้เขาลงมาหนีเลยพวกผมแคมป์
ไม่ต้องหรอกขึ้นเลยเชื่อผมขึ้นดิ
เดี๋ยวเอ้ยไปไปไปขึ้น
เดี๋ยวมันก็รู้ว่าผมเป็นใคร
เป็นคน กูจะแตก แตกหนึ่งแตกหนึ่งเอสามแตก
อันนึงเอสามแตก
เอสามแตกไปดิ เอสามคูยิงดิยิงดิ ไหนวะ
ชั้นชั้นสองหรือชั้นแรกไม่รู้
โอ้เพื่อนขโมยของผมมาฮัลโหล
ไอ้เหี้ยมึงอะหัวเก็บของที่หายเลยเอสามแตกมึงเก็บของกูเลย
ใครว่าห่วงเก็บของ มึงจะหิวทำไมเนี่ยโอ้
มาเอามา
ของผม
กูเก็บได้มา
มันอยู่ชั้นแรกอยู่ชั้นสองไม่รู้
ไอ้สายไอ้เหี้ยเอสามแตกมึงเก็บของกูเลยแล้วมึงอะ
อ๋อ ไม่ได้เก็บ กำลังเก็บ
หนึ่งหนึ่งก็ได้นะ
มันอยู่ไหนวะ
หนึ่งหนึ่งก็ได้นะ
เว้ยแต่พี่พี่ U F O คมจริงอ่ะผมเรียกว่า U F O ได้ไหม
ได้ครับได้ได้ไม่เป็นไรครับ
ผมเรียกพี่การแล้วกัน
การคือ
ไอเรียกพี่
ใครอ่ะ
ยู เอฟ โอ เป็นชื่อการ
อ๋อ
ตั้งตั้งชื่ออะไร
กาญจนบุรีเหรอ
เออไม่ใช่ คนชื่อ เอ เอฟ โอ คือการส่วนเพื่อนผมน่ะก็ชื่อ ชื่ออะไรวะ
หมาไอ้สัตว์กูพูดเล่นนะ
ขึ้นมาใหม่
แจ็คไอ โอเคเอาเป็นชื่อ พัดแล้วกันพี่พัด
พัดเนี่ยเหรอพัดลมเหรอ
กับพี่การ
เฮ้ยใครก็ได้ออกตี้คนหนึ่งดิเพราะว่า อันนั้นจะได้สามสามเท่าเขาไง
เออไม่ผมอยู่ที่นั้นก็ได้
เองเลยไอ้บีมเออ
เพื่อน
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย เพื่อนมึงล้มมวยให้กูนะเว้ยกูเดี๋ยวกูให้ชุดนึงมึงล้มมวยให้กู
โอ้โหเกิน
<laughs> แล้วมวยเหรอไอพี่เดี๋ยวผมไปอยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะเคลียร์มันให้เรียบ
อ่ะอ่ะให้ให้พวกนายแคมป์ให้พวกนายแคมป์เอาอย่าเพิ่งยิงสิ หรือจะหนึ่งหนึ่งได้ได้นะ
เอเอ
ถ้ามึงยิงกูจะไม่เล่นกับมึงตลอดชีวิตเลย
เฮ้ยนี่มันคนต่างประเทศนี่หว่า
ใช่ไงก็เมื่อกี้เขายังด่าเขาว่า fuck you เลยเลยอะ
เหรอ
fuck you Thailand
<laughs>
มันด่ากูอย่างนี้
เอ้ยตีตีด้วยตีด้วยฮัลโหล
เขาไม่ตีมึงหรอกไอ้เหี้ยเชื่อดิไอ้เหี้ย
บิ๊กครีบิ๊กครี
เขาไม่ตีคน อย่างมึงหรอก
you know fuck
เขาไม่ตีคนอย่างมือหรอกเขายังพูดอยู่เลย
แทงยูวายแทงยูตีตีหน่อยตีหน่อยฮัลโหล
ลุมนะ ลุมนะ
ตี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 ไม่มี
บอกเลยว่าลุมนะ
เขาไม่ตีมึงหรอกเขาไม่ตีมึงหรอก
ตีฮัลโหล ตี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 หน่อยเอา สวยเอา
หลังยิงหลังยิงหลังยิง
ช่างมันเถอะ
ตีแน่ตีแน่ตีกูแน่
มึงไม่รับตี้กูละไอ้บีม
อย่าตีกับนี้อีหยังเอา
แล้วแต่มึงอะ
โอ้พี่พัด
ปาขึ้นเถอะเพื่อน
ขึ้นเรือพี่พิการ ใครใครมี ที เอส บ้างเนี่ยเนี่ย
ไอ้สัตว์ขึ้นกันหมดแล้วดูกู
ใครมี ที เอสบ้าง
เอามึงขึ้นมาเอามึงขึ้นมา
ผมครับ ผมมีทีเอสครับ
กูให้มึงไปก่อนเลยพวกนั้นกูให้มึงไปก่อนเลยมึงขึ้นไปมึงขึ้นไปเดี๋ยวกูตามมาเพื่อนกูโดดแล้วกูเข้าเลย เฮ้ยใจพร้อมเราทำได้
ปัญญาอ่อนโอ้ยโดนเจ็บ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 
มันแตก
เอาเพื่อนเราอยู่นะเซฟเฉย
ไปเวลสามแตกเวลสามแตก
เฮ้ยขอขอขอ เอา
ไอ้ที่นี่ก็ของเดียวเลยเชี่ย
ขอขอขอหนูขอหนูจะได้ใช้นะ
ไม่ไม่ให้ไม่ให้มึงไม่ให้
นะพี่ นะนะพี่พัดนะอ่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 ะ
ไม่ให้ กูยังไม่มีให้เล่นเลย
พี่พี่ชื่ออะไรนะ
อะไรอะ
หมดแล้วพี่กาหนอพี่เอเอพี่ U F O โอ้ยนม
มึงนี่แม่ง
ผมยังไม่มีเล่นเลย
เออเขาเขา
รู้ รู้จักลุงตู่ รู้คือลุงตู่
เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมาหรือเปล่าวะไอ้สัตว์กูมองผิดคน
ไอ้ยี่กูมา
มาดิครับ
กูไม่เห็นตี้กูกด
กูข
เอฟ เจ็ด ก่อนนะเหี้ยจะได้เห็นชัด
อู้อู้อ้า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 
ไอ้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 มึงไอ้เพื่อนมึงกด เอฟ เจ็ด ดิมึงจะได้เห็นชื่อกูชัดๆเลย
กดแล้วไอเวน
เออกูลืมกดไอ้เหี้ยกูยิงคนมั่วเลย เพื่อนมึงก็แตะหรอกมันอยู่หลังมึงอะ
ำ เขาอยู่เซิร์ฟอะไรกันเนี่ย กูติดโควิดไปเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้กูไอเฉยๆอย่าอย่ากวนตีน มึงไอแล้วกูจะเอาส้นตีนหนุนปากเหรอวะล่ะ ฮัลโหลพี่เจ๋ง ฮัลโหล เออ ฮัลโหลพี่ อยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล พี่เจ๋ง
ฮัลโหล
เออ สักที อันหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย โดโจ ได้หนึ่งกิกเก้าแล้ว
One and one one and one นี่หนึ่งหนึ่งป่ะพี่
ตัวมาม่าเลย
ผมตกภาษาอังกฤษอะหนึ่งหนึ่งภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรวะพี่
วันออวันไง
One on one นะ
อืม
วันอวันมาดิ Come on เจอคนต่างประเทศเหรอหรือคนจีนนะไม่รู้เอ้ยหรือคนไทยไม่รู้ อะไรพูดเหี้ยอะไรมึงเออปะวะ คนเวียดนามเหรอพี่ you hack ปะ
บอกก็ได้วัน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 
you hack ไหม
ฮะ
No no no
เวียดนามมันเอ๋อไอ้ตัดมันเอ๋อได้มันเอ๋อในสัญชาติมันอะ
no ไม่ no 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 no
Rồi, vô cửa siêu thị.
บอกวันวันไอ้ชาตีนเวียดนามพ่อมึงตายพูดไป ดิ
Vô siêu thị hả?
ว่าเฉยเหรอ
Vô siêu thị.
<laughs> โคตรปวดในสัตว์
ผมพูดมั่วแต่แม่งเลยเอาดิ
Vô siêu thị.
กูให้ลุมเลย
ขี้ไปต้มมาม่าแดกดีกว่า
พี่เจ๋งผมจะโดนลุมว่ะโดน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 เวียดนามลุมโดนพม่าลุม
เป็นน้ำโง่ๆปะ
เฮ้ยคมว่ะเวียดนามคมว่ะ No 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 so oh ไม่ไม่ no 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 กากกากกาก no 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 กากกาก เวียดนามกาก กูถือยายิงเขาไอ้เหี้ยกูงง
อะไรวะ
เวียดนามแม่งคมแล้วเว้ยแต่แม่งเล่นโคตรปัญญาอ่อนเลย เล่นลุม ลุมยูลุมมานอนยิงนอนยิง พ่อมึงอะ โอ้โดนลุมไอ้เหี้ย เด็กเหี้ยเวียดนามลุมกู
ไอ้วาแตกโง่
เลือดแม่งเหลือสี่พี่เจ๋ง ปั๊มยาไม่ทันไอ้เหี้ย
มันโป๊ะ มันเปิดก่อนหรือเปล่าวะ
กาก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 เวียดนามกาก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 มากลุมลุมลุมกากกากกาก no no กากกากกาก สวะสวะ มึงอย่ากวนตีนเวียดนามแม่มึงอ่ะอย่ากวนตีน
เปิดก่อนหรือเปล่าวะ
อย่าอย่ากวนตีนเวียดนามพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยเล่นโคตรตุ๊ดเลยเล่นลุมเฮ้อกูสมเพศอ่ะนะมามึงมึงออกมึงออกจากประเทศกูไปปะปะปะไปกาตีนปะออกจากเซิร์ฟไปปะปะ
Việt Nam Việt Nam number one.
อะไรมึงพูดเหี้ยมึงเอ๋อเปล่าวะ ภาษาเวียดนามแม่มึงอ่ะภาษาเนี้ย
Việt Nam number one. Việt Nam Việt Nam number one.
number one แม่มึงเล่นลุมอ่ะกระจอก ตา
Fuck you Thailand. Fuck you Thailand.
กูขำ ไอ้เหี้ย
Fuck you Thailand.
อะไร อะไรมึงพูดภาษาไทยดิไอ้เหี้ย
Fuck you Thailand.
มึงพูดภาษาอะไรดิโง่มึงโง่เปล่า วะ
Thái Lan Thái Lan Thái Lan
อ่ะเดี๋ยวกูขอล็อกด่าคำหนึ่ง
Thái Lan
ไอ้ลูกกะลี
Thái Lan Thái Lan.
เฮ้อกูตีนะเหี้ย
อืม อยู่มาม่า ต้มมาม่ากินเนอะ กูไม่เข้าใจรีวิว
drop drop
เจ้าของเฟซหน่อยปัญญาอ่อนปะวะ
you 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 ไป drop you ไป drop เซตหมาปักปัก
ไปบ้าน
drop ปัก drop ปัก มึง drop ปักไอ้เย็ดแม่
ไอ้วาน <laughs> ไอ้วานพูดไอ้วานพูดเป็นหลัง <laughs> ว่าปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
ก็ drop หมาปักอ่ะ
ปัญญาอ่อนเลย
drop ปักอ่ะ
มาปัก
<laughs> ก็หมาปักอ่ะเฮ้ยมันถอดเซตหมาปักอ่ะ drop ปัก drop ปักอ่ะเข้าใจป่ะ drop ปัก <laughs> เข้าใจป่ะเนี่ย
ปักอะไอ้สัตว์มันมันชื่อพันธุ์หมาไอ้เหี้ย
ก็ใช่ไง
ด็อกกับหมาไอ้ควาย
drop ปักแค่ <laughs> เอาก็ drop ปักอ่ะผมผิดอะไรอ่ะก็ drop ปัก
ไปซื้อไปซื้อมาม่ากินก่อน
เป็นนามปัญญาอ่อนนี่นี่นี่กูจะใส่หน้าให้ด้วยไอ้เหี้ย
มึงมากปัญญาปัญญาอ่อนเหมือนมึงไหม
กระจอกสมเพช มาไอ้เหี้ยเวียดนามปัญญาอ่อนเออแดก แตกมาหมานะไอ้เหี้ย ไม่กูบอกตัวเองก็แตกมาหมานะ อุ้ยโห เวียดนามแม่งคมว่ะ
มึงหมาใช่ไหมวะ ถ้าแตกมาปุ๊บมึงหมาเลยใช่ปะ
ก็มาใส่เสื้อหมา เอามันแตก
ไม่ไม่ถ้าถ้ามึงแตก แบบกูเรื่องมึงแตกแล้วมึงจะหมาเลย
อ่าอยู่
กูต้องไปกินดีวะ
รอด เป็นคุยอะไรเวียดนามแม่มึงอ่ะ <laughs> กูขำไม่เหี้ยสมเพศเฮ้อดียิงกิ้งอ่ะ คนเวียดนามไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไปไปไปเล่นเซิร์ฟมึงนู่นกลับประเทศไปไอ้เหี้ย กูขำไปแกตีนอ่ะเฮ้อกูไปเลยเออได้เซ็ตคืนอ่ะโทษทีไว้เด็กเหี้ย พ่อตาย <laughs> ผมด่าเวียดนามอย่างนี้ได้ป่าวะพี่ ก็ดูดิไม่กวนตีนเลยเหี้ย
มึงดู
โคตรกวนตีนเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อข้าวกินแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
เออ <coughs> กูขำ <coughs> โอเคครับผมทุกคนไอ้เหี้ยขำว่ะไอ้เหี้ยเจอคนเวียดนามด้วยเว้ย <coughs> สงสัยไม่เออ
คน
ไอ้เหี้ยกูเจอคนเวียดนามเว้ยกูยิงหมาปักมันแตกไอ้เหี้ย
ตามลงมาในนี้
ใช่เหรอ
ครับชาย
ไอ้เหี้ย
ว้า วเลี้ยวบอกเลี้ยว
โคตรขำเลยมึงเห็นไอ้คนที่มันไม่พูดเดี๋ยวพวกมึงวะ
เอาเห็น
มันเป็นคนเวียดนามเว้ย
ตอบนี้แหละไอ้น้อง
เฮ้ยกูไม่รู้จะฟังคนไหนดีนะกูฟังเสียงมันไม่ได้ยินเลย
อ่าพี่ชายเล่นเพื่อ
มันมันเพิ่งพูดไอ้เหี้ยมันลุมกูมันกวนตีน
ชาย
เฮ้ย มีพี่ชายกูแต่เฮ้ย
พี่ชาย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็บอกแค่นี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง มาละทุกคน สำหรับเจอกันใหม่คลิปหน้า
นักจากแต่
เจออีกทีนึงโปรโมชั่นใหม่กับ
นอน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 
พี่สองเอ็กนะครับ
พี่ชาย
นอนนอน
เดี๋ยวผมรอล่า
อ่าพี่ชาย
พี่สองเอ็กเต็มตัวไว้ด้วย
พี่ชาย
ขอโทษกับคำหยาบที่พูดออกไปนะครับ
นอนนอน
พี่ชาย
ขอโทษจากใจจริง
นอนนอน
ก็คนเวียดนามมากดตีนอะ
นอนนอน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ เจอกัน
เฮียปวดขี้เฉยแล้วไอ้เฮีย
see you goodbye.